ฮัลโหล
ฮัลโหลยุ่งไหมเจ๊
เออมีอะไร
ก็เรื่องเดิมแหละจะถามว่าเจ๊กินอะไรดี
If we leave now, we can make it. There's nothing that can really go wrong. And you don't have to go, but I think you should go to the prom.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ BEAR BOX Channel นะครับก็จริงๆแล้วอะ อยากจะไปหาของกินแต่เช้าเนาะแต่ว่าตื่นสายจ้าจะตื่นจาก7 โมงกลายเป็นตื่น9 โมงครึ่งตอนนี้เวลา 10:43 แล้วนะก็ late มา3 ชั่วโมงโดยประมาณก็เดี๋ยวจะไปหาของกินในตลาดปากน้ำครับสัก 2-3 อย่างนะเดี๋ยวขอเช็คข้อมูลก่อนกับพี่สาวนะพี่สาวพี่โก้เองโทรหาเจ๊กันดีกว่าเนาะเจนุช
ฮัลโหล
ฮัลโหลยุ่งไหมเจ๊
เออมีอะไร
ก็เรื่องเดิมแหละจะถามว่า
อะไร
กินอะไรดีตอนนี้เพิ่งออกจากบ้านไง
ไหนนะ จะไปขายแป้งหงอกป่ะล่ะ
อ่าฮะแป้งงอกก็ได้กะว่าจะไปแป้งงอกนั่นแหละ
อ่า
อ่าฮะแต่ว่าอาจจะซื้อกลับบ้านนะสิ
อ่า
แล้วก็มีไอ้นั่นน่ะของทอดอะไรเขายังขายไหมอะเจ๊10 โมงกว่าแล้วอะ
ขายวันนี้เหรอ เออนี่มัน น่าจะยังขายไอ้ร้านไอ้เต้าหู้ทอดอ่ะ
ไอ้ไหม อ่า
บางทีมันขายบางวันก็ขายบางวันไม่ขายไง
แต่ข้าวเหนียวน่าจะเปิดแล้วเนาะข้าวเหนียวปิ้งนะ
เออเปิดแล้ว
เปิดแล้ว
เออแล้วก็มีไก่ทอดหม้อไก่ทอดหม้อวันนี้ขาย
อ่าฮะ
เขาจะเตรียมมาให้เด็กไปซื้อมากินแล้ว
อ่าฮะอ๋อ
เออ
ไก่ทอดมาอ๋อใช่
ไก่ทอดหม้อมันอยู่
อยู่กับแป้งงอก
ใกล้ๆกับ
แป้งงอก
ตะแป๊ะงอกนั่นแหละ
เยเย่แล้วเดี๋ยวแวะไปหา
อืม
นะ
ได้ได้
จ๊ะ โอเคเดี๋ยวเจอกันที่ตลาดครับบาย โอเคตอนนี้ถึงแล้วครับก็เดี๋ยวเราหาที่จอดรถก่อนเนาะก็จอดตามทางข้างทางได้เลยที่เขาไม่มีป้ายห้ามจอดแล้วก็จ่ายค่าจอด5 บาทครับ ก็ขับรถระวังระวังหน่อยนะ คุณป้าคุณยายจะค่อนข้างเยอะครับก็จะเดิน ไปนะวันนี้ขอให้เฮงๆมีคนดูคลิปนี้เยอะๆหมื่นวิวแสนวิวแชร์กันไปเยอะๆด้วยนะครับเยี่ยม ตลาดปากน้ำก็จะเป็นตลาดที่มี สามล้อถีบนะครับยังมีอยู่นะ โอเคแต่งตัวก่อนเตรียมลงละ ทั้งหมดวนรถอยู่3 รอบครับเป็นปกติของตลาดปากน้ำอ่ะลงกันดีกว่าครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากหน้าตลาดวัดกลางครับตลาดหน้าวัด ตลาดราชาหน้าวัดกลางข้ามถนนเลย ไม่เป็นการเสียเวลา เราจะมาซื้อข้าวเหนียวปิ้ง ข้าวเหนียวปิ้งครับ อันนั้นไส้กล้วยไส้กล้วยจะมีไม้กัดตรงกลาง ไส้เผือก5ขอกล้วย3ครับ ข้าวโพดขายยังไงครับ
ข้าวฝัก20ครับ
เอาฝักหนึ่งครับเอามันลูกหนึ่งครับ มัน2ลูกดีกว่าครับ
70 90 190
ขอบคุณครับร้านข้าวเหนียวปิ้งนะครับหินลาวาเนี่ยอยู่หน้าตลาดวัดกลางนะก็ก่อนข้ามสะพานเข้าตลาดเอ้ยก่อนข้ามสะพานเข้าวัดกลางเนี่ยอยู่ขวามือนะก็ถ้าใครรู้จักตลาดราชาก็เลยมันนึงติดกันนี่แหละตลาดราชาอยู่ตรงนี้
เผือกหิมะอร่อยมากค่ะแต่ไม่ค่อยได้ทำทุกวัน
เผือกหิมะ เนาะเอาแล้วมี upsell ไม่ใช่ เอาไหมอ่ะ
กล่องเท่าไหร่ครับกล่อง50ครับ
เอากล่องหนึ่งครับ เผือกหิมะอีกกล่องหนึ่ง50 บาทนะ มีแบงค์50พอดีเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับร้านแรกเรียบร้อยครับ ไปหาพี่สาวก่อน เดี๋ยวเราไปหาพี่สาวของโก้ยก่อนนะครับ อ่า
ถัดมา
ข้างๆกันอ่า
มันจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ
อ่า
แล้วติดกับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ
ฮะ
เออ ติดกับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือก็คือร้านเขาถ้าไม่สังเกตบางทีมองไม่ค่อยรู้หรอก
อ่า ไม่ค่อยเห็นอ๋อ ทักทายพี่สาวเราเรียบร้อยแล้วแต่วันนี้เดี๋ยวตามแผนก่อนอุตส่าห์ถามเจทั้งทีเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปหาของทอดกันก่อนดีกว่าครับ ปกติชิ้นละเท่าไหร่อะครับผม ชิ้นละ2 บาทนะ เอารวมๆเลย50พอเนาะ25 ชิ้น ร้านของทอดร้านเต้าหู้ทอด เขาเรียกว่าเมนูอะไรอ่ะเรียกของทอดเนาะ เผือกทอดเต้าหู้ทอด แต่ก็ ขายนานแล้วครับผม ขอบคุณครับ เรียบร้อย เราซื้อขนมจีบไปด้วยละกันสักชุดหนึ่ง สวัสดีครับ
ไปไหนอ่ะ
ขนม
อ่า
เดี๋ยวจะไปซื้อขนมจีบของกล่อง
อ่าไปดิไป
<laughs>
วันนี้ไปถ่ายที่ไหนกันอ่ะ
มาที่ปากน้ำนี่แหละครับแต่ก็เป็นร้านซื้อกลับบ้านวันนี้
เอากี่กล่องอ่ะ
เอา2 กล่องครับ
กล่องขอสองกล่องร้อนๆนะมา
ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูเกาะสมุยครับขนมจีบอร่อย เรามาหลายรอบละ3 รอบ4 รอบแล้วครับผม มีขนมหวานเพิ่มเต็มเลย
กินไหมล่ะเนี่ยอร่อยมาก
เอาครับ1 กล่องงั้นกล่องเท่าไหร่ครับ
อันนี้100อันนี้200
เอา100
100
ลูกตาลเชื่อม
จ้ะ อันนี้เชื่อมเองนะคะ
โหเชื่อมเองอ่ะ
จ้าเชื่
ลูกตาล โห
อมเงาเลยเห็นไหม
โอ้ยโอ
มาก หม้ดแล้วหมดไปหม้อแล้วขอบคุณนะคะ
ยโอ้ย ขอบคุณครับ
เป็นไงยอดดีเปล่า
ยอดเรื่อยๆครับช่วงหลังก็อยู่บ้านไม่ค่อยได้ไปไหนใช่
ไม่ได้ไปไหนใช่ไหมมันกลัวใครก็กลัว
ใช่ครับ
แล้วร้านเขาปิดเยอะด้วยนะนี่ค่ะ
ฮะ ขอบคุณครับ
จ้า
ขอบคุณครับไปแล้วครับคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลูกตาลเชื่อมน่ากินมากเลยอ่ะ โอ้ยไก่ทอดนี่ไก่ทอดหม้อ ก็อยู่ร้านตรงมุมเด็ก ไก่ทอดหม้อนะ น่ากินมากเลยหอมมาก ครับผมเอาน่องสะโพก2 ชิ้นครับ เอาข้าวเหนียว4 ห่อครับ แล้วก็ปีก2 อัน ก็อยู่ร้านนิคมไก่ทอดหม้อนะติดกับไทยพาณิชย์ อยู่ตรงนี้แหละ
ปีกคู่ละ35อยู่เหมือนเดิมนะเพราะของขึ้นอยู่แต่ยังไม่ขึ้น
ครับผม ขอบคุณครับเรียบร้อยแล้วไก่ทอดหม้อนะก็เดี๋ยวมาซื้อก๋วยเตี๋ยวกลับบ้านครับก็ร้านแป๊ะหงอกนะครับอยู่ใกล้ๆร้านไก่ทอดหม้อนะต้องบอกว่าไก่ทอดหม้ออยู่ใกล้ๆร้าน แป๊ะหงอกนะก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเก่าแก่มากในตลาดปากน้ำเลยโอเคมาสั่งอะไรดีกว่าครับ ครับผมเอาเส้นเล็ก2 ถุงครับแล้วก็เล็กโฟ3ขอบคุณครับเรียบร้อยบาย ซื้อเสร็จแล้วครับอยากไปอีกหลายร้านแต่พอแล้วล่ะเต็มมือแล้วโอเคก็เดี๋ยวไปที่รถกันดีกว่าครับ โอเคตอนนี้เราก็จะถึงรถเราแล้วเดี๋ยวเราจะกลับบ้านไปกินข้าวละกินก๋วยเตี๋ยวนะกินขนมต่างๆที่เราซื้อมาวันนี้เยอะแยะมากมาย แล้วเดี๋ยวไปชิมขนมกินของต่างๆที่บ้านกันครับไป ก็ขึ้นรถแล้วกำลังจะกลับบ้านแล้วค่ะเดี๋ยวแต่ที่ซื้อมาทั้งหมดก็คือสำหรับ5คนนะครับอากาศตอนนี้ร้อนมาก ตลาดปากน้ำนะวันนี้นะครับกับ สถานการณ์โควิดโอไมครอนก็ ตลาดถือว่าเงียบครับภาพรวม โอเค ถึงบ้านแล้วครับแล้วเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับก็อาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยแล้วก็อุ่นอาหารต่างๆที่เราซื้อมาเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับเริ่มด้วยเมนูแรกเลยครับของทอดนะครับ เต้าหู้ทอดเผือกทอดมันทอดอะไรประมาณนี้ล่ะร้านนี้เนี่ยเด็ดที่น้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มนะก็จะเป็นน้ำจิ้มปกติของ อุ้ยเกือบหก ของทอดล่ะก็ต้องคนถั่วให้เข้ากัน อร่อยเด็ดเหมือนเดิมเลยน้ำจิ้มที่เนี่ยเขาจะเผ็ดน้อยหน่อยนะใครชอบเผ็ดบอกเขาว่าเติมพริกเพิ่มได้งั้นกระโดดมาที่ก๋วยเตี๋ยวนะครับขอน้ำใสก่อนนะ เล็กน้ำใสครับก็จะมีปลาเส้นก็คือหือกล้วยหมูแดง เกี๊ยวปลาที่นี่เกี๊ยวปลาทำเองนะ แล้วก็ลูกชิ้นนะครับ ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสโบราณอ่ะ เชงเชงหวานหวานหวานน้ำซุปหอมหอม แล้วก็จะมีเกี๊ยวปลา1 เม็ดเราขอจกเกี๊ยวปลาอันนี้ก่อนนะครับ เกี๊ยวปลาดี เกี๊ยวปลาดีมาก ไม่ขาวไม่มีความขาวเลย อร่อยดี ข้าวเปล่าสักถ้วยนะ ครบเลยจบก็เย็นตาโฟนะครับขอชิมน้ำซุปนะ น้ำหอมมาก หวานหอมมีความแบบหอมหอมซอสเย็นตาโฟอ่ะ หอมแล้วก็แบบไม่เค็มไม่อะไรโดดนะกลมกล่อมมากมาต่อที่ขนมจีบต้มไส้ทะลักนะ ก็ขนมจีบต้มร้านนี้ก็ไปมาแล้ว2คลิปนะกล่องนี้50 บาทนะครับ9ลูก ก็จิ้มจิ้ม เมนูนี้เนี่ยต้องมีคนร้องอ่ะน้องนัทเขาชอบมากอันนี้ อร่อยเหมือนเดิมนุ่มหอม ครบเครื่องน้ำจิ้มแซ่บ มาต่อกันที่ไก่ทอดดีกว่าครับไก่ทอดหม้อนะ กรอบยังกรอบอยู่เลยกรอบนอกนุ่มในหอม มีความขิงมาที่เมนูที่ทำให้เกิดคลิปวันนี้นะครับข้าวเหนียวปิ้งนะครับตอนแรกจะทำแค่ข้าวเหนียวปิ้งก็เลยก็แบบเอ๊ะพอไปแล้วต้องเจออะไรของกินน่าซื้ออีกเยอะแยะเลยก็เลยถามเจ๊ไงว่าแต่ละร้านน่ะร้านข้าวเหนียวปิ้งเขาเปิดกี่โมงปิดกี่โมงเดี๋ยวไปไม่ทันก็ได้ข้อมูลแบบเพียบเลยก็เลย นี่แหละ ก็เป็นข้าวเหนียวปิ้งที่มี2ไส้นะครับไส้กล้วยกับไส้เผือกอยู่ร้านเนี่ยจะอยู่หน้าวัดกลางนะใกล้ๆตลาดราชาแล้วเขาก็ใช้หินลาวา ก็คือหินภูเขาไฟในการทำให้ ของต่างๆเนี่ยอุ่นแล้วก็สุกนะครับผม
เขาบอกเขาใช้แก๊สปิ้งแต่ว่าถ้าเราแก๊สปิ้งโดยตรงอ่ะ
อ่าฮะ
มันจะทำให้เกิดกลิ่นแก๊สเขาก็เลยเอาหินภูเขาไฟอ่ะ
กลิ่นอ๋อ บังไว้
มา วางไว้
แล้วก็อ่างทำให้ความร้อนมันระอุ
เออ
อันนี้ไม่ได้เหน็บไม้ ไส้ เผือก <laughs> ไม่ได้เหน็บไม้กลัดเนี่ยจะเป็นไส้เผือกนะครับชิมเลย หอมมากนุ่มไม่หวานนำ หวานพอดีกลมกล่อมมีความเค็มนิดๆอร่อยมาก ดีกลมกล่อม ชิมไส้กล้วยบ้างดีกว่า ไส้กล้วย กล้วย แล้วกล้วยสุกพอดีมันก็หอมหวานคือมันไม่เละ หอม ข้าวเหนียวจริงๆแล้วก็พอไปร้านข้าวเหนียวปิ้งเนาะก็จะเจอกล้วยปิ้งซึ่งอยากกินมากไม่ได้กินนานมากแล้วก็มีเผือก ไอ้ มันญี่ปุ่นเผานะแล้วก็ ข้าวโพดปิ้ง ตอนแรกเข้าใจว่าน่าจะเป็นข้าวโพดปิ้งที่มีราดน้ำไม่มีไม่เป็นไร มาชิมกล้วยปิ้งดีกว่าครับ เขาเรียกกล้วยอะไรอย่างเงี้ย
กล้วยหักมุกปะกล้วยอะไรวะ
กล้วยไข่หรืออะไรเงี้ยเปล่า
ไม่ใช่มันไม่ใช่กล้วยไข่หักมุกน้ำว้าเปล่าอะไรไม่รู้อะ
โอเคตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าอันนี้เขาเรียกว่ากล้วยอะไรนะครับ แต่อยากกินมากเพราะตอนเด็กจำได้มันเหลืองเหลืองหอมหอม ชิม ดี หวานหอม ไม่แฉะ แล้วก็เมนูที่ตอนแรกไม่ได้สั่ง ตอนแรกอะเราไม่ได้สั่งเผือกหิมะพอแล้วเยอะแล้วแล้วก็ บ้าบอกว่าเมนูนี้ไม่ได้ทำบ่อยนะไม่ได้ทำทุกวัน ของ limited ความ limited มาปั๊บเราก็สั่งเลย50 บาทกล่องนี้นะ โอเคชิมเผือกหิมะดีกว่าครับ อร่อย ไม่แฉะ พี่โก้เคยกินเผือกหิมะเจ้าอื่นนะเนื้อคนละแบบกันแต่อันนี้อร่อยมากเนื้อมันไม่เละแล้วก็หวานพอดีหวานไม่เอียน อร่อย มาต่อที่ลูกตาลเชื่อมนะครับของร้านเกาะสมุยนะ บอกก่อนเลยว่าพี่โก้ไม่เคยกินลูกตาลเชื่อมนะ พอเห็นแล้วก็อยากกินอยากสั่งเลยเนี่ย อร่อย รสชาติเหมือนฟักเชื่อมแต่มันมีความหอม ของลูกตาลอยู่นิดๆหอมๆลูกของเนื้อลูกตาล อร่อยอ่ะ เหมือนฟักเชื่อมเลยอ่ะแต่ว่าลูกตาลนะอันนี้อร่อย ก็เมนูต่างๆนะครับ ใครเคยลองชิมลองกินมาแล้วเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ หรือมีร้านแนะนำร้านอื่นเนี่ยก็บอกกันได้เหมือนกันนะส่วนร้านต่างๆที่วันนี้พี่โก้ซื้อมาเนี่ย เดี๋ยวจะบอกพิกัดไว้ในใต้คลิปนะครับผมแล้วก็ท้ายสุดนี้ขอบคุณเจเจด้วยขอบคุณเจนุชด้วยนะครับที่แนะนำเมนูอื่นๆอีกหลายเมนูเลยสำหรับวันนี้นะแล้วก็เดี๋ยวต่อไปจะรบกวนอีกนะโอเคก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe BEAR BOX Channel ให้พี่โก้ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้รู้ว่ามีคลิปใหม่ๆมาแล้วสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย กินต่อแล้ว ขอไปกินแล้วอืดหมดแล้วเส้นน่ะ
If we leave now, we can make it. There's nothing that can really go wrong. And you don't have to go, but I think you should go to the prom.